เลยก่อนลูก มาเร็วๆค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนชาว Socialcam มาดูนะคะพี่แจ็คจะเปลี่ยนผู้ชายนะคะ จากจีนแผ่นดินใหญ่สู่เกาหลีใต้นะคะ หน้าออกจะเป็นแผ่นดินใหญ่มากมาดูสิคะ
我冇問題啊。
ค่ะ เออเห็นไหมพูดภาษาจีนได้
你叫咩名啊？我好中意你啊。
เอาพูดภาษาจีนได้เหรอคะ
ได้นิดหน่อยครับ
ค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าเราจะเปลี่ยนน้องแท็กดีเจแท็กมาใกล้ๆนี่ลงมาหันหน้ามานี่ก่อนเดี๋ยวก่อน เราจะเปลี่ยนโฉมดีเจแท็กนะ ว่าอาตีเนี่ย
ครับ
จะเป็นหนุ่มเกาหลีนะคะจีจี้ทำสีอะไรอ่ะ
บอล
สีบลอนด์เหรอคะสว่างมากไหม
ไม่มาก
สว่างเท่าแบบบ๊อบไหม
ของจีจี้ค่ะ
สีประมาณนี้เหรอคะ
เป็นบอลเทา
บลอนด์เทาค่ะ
อ๋อวันเทาครับ
โอเค
ครับ
ตอนนี้ผอมลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับผอมลง
ค่ะ โอเคเดี๋ยวมี after นะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะนี่นะคะอันนี้ยังไม่เสร็จนะคะนี่รอบที่ที่หนึ่งใช่ไหมคะนี่บีบนะค่ะ
ครับผม
น้องบอกว่าไม่เคยทำผมสีนี้เลย
ใช่ไม่เคยเกิดมาไม่เคยฟอกเลยครับไม่เคยทำสี
อะไรที่ไม่เคยคนจะลองนะคะ
ครับผมแล้วก็ยังไม่เคยมีแฟนเป็นสาวประเภทสองเลยครับไม่ต้องลองไหมครับ
อ้า ยใช่เห็นไหมเห็นไหมเขาต้องลองนะคะหันหลังนิดนึงค่ะเห็นไหมโอเคไหมทรงผมยังไม่ได้ตัดเนาะ
ยังไม่ได้ตัดครับ
ค่ะอันนี้พี่จีจี้เขาบีบไปรอบนึงนะคะเดี๋ยวสีอะไรมาดูนะคะเดี๋ยวคลิปที่สามเลย เหมือนโด่งนะเหมือนโด่งเอฟนะแรกเหมือนกันนะ สวัสดีค่ะนี่เสร็จแล้วนะจ๊ะโน่นโน่นโน่นไปแอบส่องอยู่ไกลๆนะคะไม่ต้องไปใกล้มากนะคะจะสีไม่สวยส่องไกลๆกำลังเทาส่องใกล้ระด่างมากเลย
ของญี่ปุ่นอ่ะเป็นไงดีปะ
อ่าสีสวยไหมทองสวยไหมลองส่องดีๆนะน้อง ช่างหนูไม่ทำอะไรนะคะ
เคยเห็นใช่ปะ คือมันมันรอยมันพุ่งดีจริงอะ
อืม
มันไม่เป็นธรรมชาติ
โอเคไหมชอบไหมอันนี้จิจี้สีเดียวกับช่างนะไปสัมภาษณ์เขานิดนึงไปลูกปลาจิจี้คุยกับน้องนิดนึงค่ะ
ครับ
ค่ะชอบไหมคะน้องแท็ก
ครับ ชอบมากครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยมาบอกว่าอุ้ยพี่สีพี่สวยมากเลยผมอยากดูดีเหมือนพี่มาก
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็เลยเอาให้พี่พี่จี้ตัดสินใจแทนเลย
ใช่
ครับ
อืม
ออกมาน้องน้ำตาไหลเลย
ไปเร็วๆรีบไปจัดรายการ
ปลื้มปิติครับน้ำตาไหลปลื้มปิติเพราะมันสวยมากครับ
<laughs>
พี่จีจี้ก็น้ำน้ำน้ำตาไหลเลยนะ
ค่ะ
น้ำเดินด้วย
เดิน
เร็วๆเร็วๆโอเค โอ้ยโอเคมากเลย แบดบอยมากอุ้ยขนลุก ขนลุกจริงๆไม่ได้ตอแหลนะคะ
ครับ
เลิศอยู่ ถ้ารู้ว่าตัดผมตรงนี้ดีแล้วทำไมไม่ไว้ตรงนี้ตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ ท้ายทอยหมุนนิดนึงค่ะลูกหมุนนิดนึงค่ะแหมเห็นไหม ไป